ลูกกีตาร์ไปกี่ชั่วโมง
ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย
หยุดคิดแบบนั้นหยุดคิดเลย
นะครับ ยังไงอ่ะ
ยังไง
อ่านคอมเมนต์ก่อนปะ
อ่านยังไงอ่าน
อ่านยังไงอ่ะไม่เห็น
อ่านในนั้น
กล้องมันไกลอ่ะ กดเข้าไปในลูกี้กัน
เอ้ย
ก็เดี๋ยวเรารอให้ทุกคนเข้ามาก่อนนะครับ มีคนบอกว่าฉากแรกแอบขำขอโทษ
นี่นะ
เออฉากแรกเลย
ชักตื่นชักตื่นชักไหน
ฉากไหนบาสชนเหรอ
มีคนบอกว่าพ่อไปไหน
พ่อไปไหน
เออ คนข้างบนไปไหน อีกแก๊งนึงไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมา
แปรงฟันได้น่ารัก
กดรับด้วย
มาก็ใช่
ขอเคล็ดลับแปรงฟันให้น่ารักหน่อย
เออนี่นะ
เราจะพอไหมเขาเข้ามาหรือยัง
โอ้ย
พี่ว่าเขินได้น่ารัก
คือจะชม
อีกทีมขอสู้แล้ว
มากขอบคุณครับ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์ พอกุ๊ก
อ่ะ
มา
มาแล้ว
ขอเริ่มไปก่อน
ก่อนรอก่อนเพิ่งอ่ะเริ่มอ้าวมา
อะไรวะ
ปรับหน่อยปรับใช่อันนี้หรือเปล่าวะ
อ่ะมึงไม่ได้ซื้อมา มันอยู่ทางขวา
เอ้ามันหายไปแล้วอ่ะ
ก็มึงไม่ได้ซื้อมา
ได้สาระไหมวันนี้
เพราะถ้าซื้อแบบมันต้องอยู่ทางซ้ายใช่ไหม
ใช่
เพราะงั้นอ่ะมัน
นาโดน
บอล
ในจอก็หลุดเอ้ยในเรื่องก็หลุดในจออย่าหลุด
ไม่ได้ยินเลยว่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็
ว่า
เปิดสองอันได้
ในเรื่องก็หลุดในจออย่าหลุดด้วยนิชาบอก นั่นดีปะ
มันดีเลยอยู่แล้วมันดีเลยอยู่แล้ว
อันนี้มันดีเลยนักหนัก
นี่คือได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ได้ยินเปล่า
ได้ยินป่ะเนี่ย
ไม่ รับก็ช้า
มันช้าไปสาม
เขาส่งคำขอไปนานแล้ว
โอ้โหนี่นั่งรอก่อนพวกคุณจะกดไลฟ์อีกเนี่ย
พวกกูนั่งรอนั่ง
นี่
ผมเห็นคุณอดลส่งคำขอมาอยู่นะแต่ว่านิชากดปัดออกเลย
เออได้
งงมาก
ก็คือใจคอจะเอาทั้งข้างนอกข้างในเลยแอร์ทงแอร์ ไม่แบ่งเลย
เรื่องนี้ใครเป็นพระเอกกันแน่ครับ
นู่นเลยตัวซ้ายเนี่ย
ไอ้ตัวซ้ายตัวซ้ายออกเยอะกว่ามึงอีก
บอกแล้ว
ออกเยอะกว่ากูอีก
กูบอกแล้วผมบอกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไบร์ทเป็นพระเอกนะครับใครไม่เชื่อก็เชื่อได้แล้วนะครับผม
ไม่ต้อง
พระเอกตัวจริงอยู่นี่ครับ
มึงพูดเยอะไปแล้ว
เออบัวโทษแอนทำ
ให้ผมพูดบ้าง
ให้เขาพูดบ้างให้เขาพูดบ้าง
แก๊งนี้
<laughs>
มันได้ยินเสียง
เขาบอกให้เราพูดบ้าง
แกนี้อยากพูดอะไรไหมเอ่ย
เอาพอให้พูดแม่งก็ไม่พูด
มันกระตุก
เราพูดอะไรนะครับผม
คุณให้ผมพูดเรื่องอะไรไหนว่ามา
ด่ามันดีกว่า
หนอ
เราด่าเรื่องอะไรกันเนี่ย
คืออ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะมันคนดูมัน
อ๋อมันเด้งเหรอ
มันไม่เนี่ย
เนี่ย
มันไม่ขยับมันก็อ่าน
เอ้างั้นก็ต้อง relive relog ถ้าเกิดอ่านคอมเมนต์ไม่ได้คอมเมนต์เขา
เฮ้ยณดลเล่นดีมากเฮ้ยขอบคุณครับ
ต้องรี
ใจปะ
มาน้อย
เอาเครื่องอื่นอ่านเหมือนอันนี้
คือผมไปคำนวณมาแล้วว่าผมออกประมาณ36 37 กว่าวิ
หรือว่าเราต้องกดอันนี้ออก
ใช่ไหม
เฮ้ย
คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ฮะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของตอนฮะ
เป็นของทั้งเรื่อง ก็คือถ้าสมมติว่า EP หน้าเนี่ยไม่มีให้เล่นอ่ะก็คือไม่มีกูแล้ว เพราะว่าไม่มีกูแล้ว
มาคิวเดียว มาคิวเดียวปัง
บอกกับมึง
ก็พวกมาด้วยกันเลย โอ้โห ไม่แต่มึงเนี่ยยังมีเสียงพูดไงมึงยังมีร้องเพลงแบบอะไรอย่างงี้
ไม่มีเล่นโชว์ใส่หน่อยมีความเสียง
ไม่มีเลย กูแค่พูดว่าเฮ้ยต่อไปเรียนวิชาอะไรวะแค่นั้นพอ
ยิ้มดิแองบน
แหม
ยิ้มดิไอคน
แบบ
airtime เยอะยิ้มดิไอตัวซ้ายอ่ะ
บอกแล้วไบ story เรื่องเนี้ย
เข้าใจโห
เขินไหมล่ะชื่อ
แม่งเลย
คือซีนที่กูได้อ่ะ
บอดี
พูดว่าอะไรนะได้ยินว่าอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เน็ตไม่ค่อย
ประเด็นคือซีนที่กูได้มันเป็นมีมหมดเลยไงเพื่อน
อ๋อ
ถือว่าเจ้าๆกันไปให้อภัยกูแล้วกัน
มันออกแบบอ๋อ
เรา
ได้เลย
เรื่องมันหนัก
ได้เลย
เรามี
เราถามว่าทุกคนครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกับว่าได้ดูกันถึงไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
อยู่ทีม
ดิว
หรือทีมเบส
อ่า
รู้จักกับเพื่อนกลุ่มไหนมากกว่ากัน
ครับ
ดูจาก EP แรกรู้สึกสนิทกับเพื่อนกลุ่มไหนมากกว่ากัน
เปิดมาคือนะ
มึงยังต้องถาม
เอากูกัน ห้อง
โอ้ เปิดมาห้องสมุดนี่คือกูรู้เลยไม่มีกูนะ
ไอ้เหี้ยเรื่องสุดท้าย
อ่านที่จริงกูยังไม่ได้ขึ้นไปเลย ขึ้นไปตอมพวกมึงเลยแหละ
มันน่าเศร้านะครับ
อ๋อ
ค่อยๆปลดล็อกกันไป
เราทีมเบส
ค่อยๆปลดล็อกกันไปครับ
ไม่ต้องทำไมทีมเบส
โอ้ยอยู่แล้วแหละ
อ๋อเอาเข้าใจ airtime เยอะขนาดนั้น
ไม่เกี่ยวกับ airtime แม่งไม่ให้กูหาเสียงเลย
เดี๋ยวตั้งแต่ผ่านมากูยังไม่
เฮ้ยทีมเบสเต็มเลย
เนี่ย
เบสอย่างเดียว
จริงๆแล้วมึงจะแบบได้เยอะกว่านี้นะ airtime มึงจะได้เยอะกว่านี้ถ้ามึงเดินช้ากว่านี้นิด
ถ้ากูเดินช้าก็ตัด
มึงดูอย่างกูดิลูกกีตาร์ มึงดูกูลูกกีตาร์ดิมึงเล่นอย่างนั้นดิ
เปิดมาลูก ตัดหน้ากลับไปตัดกีตาร์ต่อ ยิ้ม กลัว เดินเอาหมดแล้วนะ
เดินมา 3 วิหันหลังเดินมาเนี่ย
วิชาต่อไปอะไรวะ
มึงเล่นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยตอน slow ยังหันหลัง
โอ้ slow จนหันหลังรู้อย่างงี้กูจะ
เป็นไงกันบ้างครับ ดู EP แรกไป
เพลงประกอบเป็นไง
เฮ้ยเพลงประกอบเป็นไง
เพลงประกอบหน่อยพูดถึงเพลงประกอบหน่อย
เพลงประกอบเป็นไงบ้าง
เพลงประกอบเป็นไงบ้างฮะทุกคน
เฮ้ยทีมดิวว่ะ
อะไรนะ
เฮ้ย
มาแล้วเว้ย
ทีมดิวว่ะเฮ้ยทีมดิวมาว่ะ
ให้กูมาเถอะ
เขาอ่าน
เขาอ่านคอมเมนต์
เขาอ่านคอมเมนต์อยู่
เขาอ่านคอมเมนต์อยู่ไม่สนใจเราฮะ
แปลกๆนะ
เขาดีใจ
มีคนบอกว่าณดลออกน้อยแต่หล่อมากครับ
เออใจมายังใจมา
ออกน้อยแต่หล่อนะครับ ออกน้อยแต่หล่อนะครับ
พูดอะไรวะ
เออพูดจริง
พูดอะไรกัน
ได้คุยกับกูหรือเปล่า
ๆเลยกระดาษเห็นป้ามันไม่ได้
เขาได้ยินเลยเหรอ
ได้ยินเป้าได้ยินเป้า
กินไกลมาก
ไม่ได้ยินแต่มันเบาอ่ะเพราะว่ามันไกล
ได้ยินแต่มันเบาอ่ะพูดดังๆเฮ้ยแต่วันนี้เราพูดดังมาก
ดังมากเลยนะได้ยินปะ
แต่เสียงมันก็ขาดเหมือนกันนะ
เบาๆนะ แต่ก็
โอ้ชิ
ดีเลยเหรอ
ต้องบอกเบาๆเลยนะเมื่อกี้ดังมากเลยนะ
แต่เมื่อกี้ก็คือเสียงปกติใช่ไหมตอนแรก
เฮ้ยแต่
มันอยู่หลังกล้องไง ก็จะมีความแบบ
อ่ะบีเวอร์บีเวอร์
ฮะ
ให้พูดถึงเพลงประกอบซีรีส์หน่อย
อ่า
อ่า
ก็พอดีครับ
ขอให้โอกาส
คืออยากพูดน้อยอะ
ประเด็นคือพอมันจะมี airtime มันก็ไม่เอาไง
โอ้ยผมอยากจะเรียกว่าตั้งแต่ intro ดีกว่าเป็นดนตรีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มีเวลากี่นาทีเนี่ยนะตั้งแต่ดนตรีที่มาดนตรีนี่ตาตึงหัวใจมากครับผมเป็นดนตรีที่เป็นแนวเพลงที่ไม่ค่อยมีคนทำเลยช่วงนี้
มั้งก็จริงแหละ
ใช่เพราะว่ามันหมดยุคแล้ว
มันหมดยุคของกูแล้ว
ใช่ใช่เอ้ยแล้ว
ชมใช่ไหมเนี่ย
แต่มันเพลงที่เนื้อหาสอดคล้องกับเพลงซีรีส์มากครับผมแล้วก็ตาตึงจริงๆอยากร้องเลยครับผม
ร้องเพลง
ร้องไห้ยังไม่มีกูเลย
โอ้ยพูดอะไรอ่ะ
นะไม่พูดผมพูดเยอะไปแล้ว บอกเยอะไปแล้วผมเลยไม่พูด
เฮ้ยขิงหน่อยขิงขิงขิง
เสียงมันไม่ออกว่ะ
ไม่ถ้าเกิดพูดพร้อมกัน
กดเฟิร์นมาก
ออกเพลง
เฮ้ยทำไมถึงทุกคนถึงโกรธเฟิร์น
เออ ไปโกรธเขาทำไม
เขาเป็นเพื่อนอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
เขาก็อยู่แก๊งเดียวกันมา
ไอเบสอะโอ้โห มายังไงก่อน
เออ
อะไรครับ
อยู่ๆมาผลัก
แต่มีคนพิมพ์ว่ากด
เออ เดินไม่ดูทาง
เออ
แล้วไม่โทษคนอื่นเขาอีก
มัน
กูสาช่วย
เออ
กูสาวช่วยแบกช่วยแบกไปลง
เอ้ย
ตักชนกำแพง
ฉุนเฉียวเฉย
ตอนบอกให้เขาต่อยหน้ากลับนี่แบบได้คิดไหมว่าได้มองแขน
พ่อมันนะ
เออ
โอ้กดเส้นเลือดขึ้นคอเลยไหม
โทษทีลืมเกร็งคอครับ ถ้าเกร็งคอคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เกร็งว่าไม่เป็นไรนะ
คุณได้ยินไหม
ทีมชอบฟันพี่วอคืออะไรวะ
มันข่าวหรือเปล่า
มีฉากแล้วเลย
บอน มีแฟนคลับถามว่านัดกันใส่แว่นมาหรือเปล่า
เอ้า เอ้า
เว้ย
เอ้า
ใส่ก่อน
เอ้า
วินก็ใส่แว่นไง
อ๋ออ้าวผมบอลไม่สายตาเหรอ
อ้าว
เป็น เอ้าต้องใส่แว่นเนี่ย กูหาบ้างแป๊บนึงนะกูหาบ้าง ไม่แต่ยงคนอื่นก็ไม่ได้
เงียบอ่ะมันยังคอมเมนต์เนี่ยปกป้องแต่เบส
คอมเมนต์
เป็นไรกัน
บีเวอร์
ครับ
มีคนบอกว่าให้ร้องเพลงสดๆให้ฟังหน่อยประกอบซีรีส์
โอ้ย
แต่ที่พ่อคุณให้คุณสามารถ
เขาขิงมาแล้วนะเขาขิงมาแล้วนะ
เอาแล้ว
ถ้าไม่ลองได้ไหม
เฮ้ย
เอ้า
แอร์ทามีไม่ชอบ อะไรเนี่ย
ไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
เก็บไว้เก็บ
ออกแล้วออก
เฮ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงฟังพี่เลยค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะมัน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่เทคนิคเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อกูไม่ได้พูด
ในเรื่อง
ไม่ใช่เทคนิคเขาไม่พูดเอง
อ่ะเมื่อกี้พี่วินถามเอาคำถามเดิมก่อน พี่วินถามว่าอะไรนะพี่ไอตอนที่ไอผักเหรอเดี๋ยวนะ
กูถามว่าอะไรวะ
ไอตอนที่ไอดิวจะต่อย
อ๋อ
อ๋อเออ
ถาม
พี่ถามไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนบันดาลเร็ว
มึงเป็นอะไรกันนะข้างหลัง
เอ้า
ยังต้องถามซ้ำจริงเหรอ
ถามพี่อยากรู้
อ๋อแบบว่าตอนที่แบบว่า จะให้เบสต่อยกลับเนี่ยแบบได้กลัวบ้างไหมฮะแขนเขาเนี่ย
ได้มองต้นแขนของเบสบ้างไหมแบบ
ของเบสบ้างไหมฮะ
เฮ้ยเอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน
ได้ยินไหมเนี่ย
เพราะบทมันบอกว่ากูไม่โดนต่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงครับเป็นไงครับ
แบบกิมมิกเล็กๆหน่อยแบบว่าให้ดูแบบเหมือนรับผิดชอบอะจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เขาถามว่าฝั่งดิวง่วงเหรอคะ
ก็ใช่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
ผมนี่ง่วงจริง
ดูแล้วดูเวลาด้วย
ตอนแรก
คนดู
เราว่าจะนอนโชว์ซะหน่อย
นั่นแหละครับก็
ที่ว่าซีรีส์มันก็ดึกแล้ว ยังอะไร
มาไลฟ์ ไปทุกคน นอนกันยัง จะนอนกันยัง
ก่อนอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่วอลฝากดีกว่าว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถรับชมได้ที่ไหน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูย้อนหลังได้ที่ Line TV นะครับ ใช่
ครับ
The Best Story ครั้งหนึ่งที่รัก EP แรก
แล้วถ้าเป็น
EP 2น่าจะแบบ
ในที่อื่นไหม
โอ้ปังนะ
เหมือนกันเนาะ
เบื้องบนบอกว่า สุดมาก
สุด
รอติดตามนะครับ
ใช่ครับ The Bite Story นะครับผมรอติดตามกันด้วยนะครับ
ถาม
พูดไป
คน
ได้ไหมไปไลฟ์กับพวก
พี่
อยากขึ้นไปไลฟ์ด้วยกันเหรอ
กันไงเรารักกันไง
ถามได้ยินเปล่า
แต่ละคนชอบซีนไหนที่สุด
เอาแล้ว
ใน
เอาแล้ว
โอ้ยโห
เฮ้ยไอ้บอลน่ะโดน
เรื่องไม่ถูกเลย
มาว่ะ มาว่ะ
ก็ มีให้เลือกแล้วนะครับผมขอเลือกซีนที่เป็น teaser สำหรับ EP 2แล้วกัน
ไม่เขาหมายถึง แรกเพื่อน
อ๋อโอ้ยเลือกไม่ถูกเลย อะไรดีเนี่ย
คือมันเยอะไปหมดแหละ
จริงเอาผมเฮ้ยผมขอเลือก EP ที่เป็นในปัดด้วยกัน ที่มันบอกว่า นั่นเด้อ
นั่นเด้อ
นั่นเด้อ พูดมาทั้ง EP อ่ะนะฮาสุดละ
มุกโดนสดนะครับบอกก่อนเลยพี่วิน
ชอบซีนไหนเหรอผมชอบซีนที่พวกเราสามคนเดินผ่านห้องของ เบส
สี่คนมีสี่คน
มีสี่คนใช่มี
ตัดเขาทิ้งไปเลย
ตัดเขาทิ้งเลย
นี่ใจคอโอ้ย
ใช่ผมรู้สึกว่าต้อง
ไม่ที่ตัดทิ้งอะตัดใครก่อน
รู้สึกว่าเป็นซีนที่หล่อกันทุกคนครับผมโดยเฉพาะคือบอลหันหลังแบบหล่อมาก
แล้วไป
เขาก็เลยเลือกซีนที่ดีที่สุด
นึกว่าตัดวิก
อายินล่ะ
ผมเหรอ ชอบซีนไหนอ่ะ
ห้องสมุดห้องสมุด
เฮ้ยมีเยอะกว่ากูอะ
อ่ะชอบนะถ้าเอาแบบ mood อารมณ์แล้วกันที่รู้สึกว่าชอบซีนที่เราเดินผ่านนั่นแหละแต่ว่าไป detail พี่วอ มีแบบจริตเขินคือใช้ได้ใช้ได้จริตเขินมันมีความแบบ นะ
แล้ว
สายตาดี
นะ
ปินล่ะ ฝั่งโน้น
อ่ะฝั่งเราบ้าง เริ่มจากใครเริ่มจากพี่วีละกัน
นี่เนาะ
พี่วีเลือกฉากไหนเอ่ย
ชอบฉากที่แบบว่ากลุ่มเพื่อนอยู่ด้วยกันหลังห้องอ่ะ
อ่า
แบบว่ามันดูแบบว่า เล่นกันสนุกดีอะไรอย่างงี้
ครับ
แค่นี้แหละ ปัดต่อไปเลย
ปัดต่อเลยครับ
พอดีว่า airtime เยอะซะด้วยสิ
เออ
อ้าวคนนี้ไป
ชอบฉากไม่ใช่ชอบฉากตัวเอง
อ๋อไม่ใช่ชอบฉากเลยนะโทษ น่าจะเป็น ฉากสามอุ๋งครับใช่ สามอุ๋งก็คือฉากแรก
คุณนะไม่เหลืออะไร
ไม่ใช่มึง
แล้วมึงมาชอบพวกกูทำไม
เฮ้ยมันเป็นฉากที่ประทับใจ
ไงมึงนึกออกไหม เพราะอะไรมึง
เฮ้ยเขาเรียกว่า มันมีเหตุผลเว้ยมันคือมันมี memory ไงตอนนั้นที่กูมานั่งขำตอนที่ดูพวกมึงสามอุ๋งก็นั่นแหละกูแค่ชอบ หมายถึงผมชอบmood and tone ในตอนที่ถ่ายทำแล้วกัน อาจจะแบบไม่ได้อยู่ในซีรีส์ไม่ได้มีออกในซีรีส์แต่ว่า มันเป็น mood and tone ที่สนุกกันดีแค่นั้นแหละ
พี่วอล่ะพี่วอ
ผมเหรอ ชอบ ผมชอบอะไรดีวะ ผมชอบฉากไอในห้องเรียนที่แบบ กลุ่มแก๊งเพื่อนดิวเดินผ่านแล้วก็เราก็แบบว่า หยอกล้อกัน รู้สึกว่ามันสนุกดีมันดูแบบ เรียลดีเป็นธรรมชาติดี
เฮ้ยนี่เลือก เขาเลยนะเนี่ยคุณรู้ตัวเลยบอกว่าคุณเลือกจากเดียวกับเขาเลย
ใช่
นะ
เอ๊ะ
เอ้ยคุณจะเอาในนี้เลยเหรอ่ะ
ไป
เป็น
ถึงในนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ไป
มือชงใน
เอาอ่ะ
ไอ้มือชมในตำนานเขาเนี่ย
มือชงสัส
มือชงในตำนาน
มือเนี่ยไม่ใช่นิ้วแล้วนะกลายเป็นช้อนแล้วนะ
เราสมมติ
มือมันกลายเป็นแบบช้อนแล้ว
ที่เราถ่ายทำได้ใช่ไหม
ได้พูดได้
เตรียมคนอย่างเดียว
ลองเล่าถึงตอนที่ถ่าย
ให้พวกคุณ เล่าถึงตอนที่ถ่ายทำดีกว่าเบื้องหลังว่าเฮ้ยกว่าจะมาเป็น32 นาทีเนี่ยมัน
มันผ่านไป
กว่าจะมาเป็น
เอาเลย
แต่ต้องยอมรับว่าภาพดีมากผมชอบมูดภาพแล้วก็ชอบแบบ การดำเนินเรื่องสีอะไรแบบ
สีด้วยนะ สีภาพ
สีกัน grading
ดีมาก
นั่นคือคำถามกู
เออใช่ป่าวะ
อะไร
หมายถึงว่า
แบบว่า
แล้วเบื้องหลัง
เบื้องหลังในการถ่ายทำเนี่ย
อ๋อ
สนุกสนานแค่ไหน
ชอบเป็นยังไงบ้างเบื้องหลังในการถ่ายทำ
ได้
กว่าจะได้มาเป็น
ใช่
จะได้มาเป็น
ต้องยอมรับว่าต้องยอมรับว่าเป็นกองที่ production ที่ถ่ายละเอียดละเอียดจริงๆละเอียด ไอตอนฉีกกระดาษอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงผมฉีก เกินประมาณ 5-6 take อะเพื่อให้ได้การฉีกกระดาษแต่ละมุมเนี่ยแบบไอเนี่ยขนาดตอนนี้ยังเก็บรายละเอียดแล้วตอนแรกก็ ฉีกทำไมวะตั้งเยอะแต่มาดูภาพจริงๆอ่ะ มันก็เข้าใจว่า
มันโอเคมันสวยมันโอ
มันต้องทำอะไรต้องทำอย่างนั้น
มันออกมามันสวย
พอผลเราเห็นผลงานแล้วก็แบบว่าเข้าใจเนาะ
เพราะด้วยเขาไม่ได้ใช้กล้องที่แบบมุมมองที่ถ่ายเป็นซีรีส์อ่ะมันเป็นมุมมองแบบภาพยนตร์อ่ะ
เราดูอย่างนี้เราได้ทั้งสองมูดเลยได้ทั้งซีรีส์แล้วก็
ผมก็เลยรู้สึกว่า
ทางมาภาพยนตร์
พอมาดูมันมันก็ต้องถ่ายแบบนั้นจริงๆใช่ใช่
เห็นแล้วแบบอยากดูเป็นแบบลองฟุตไปเลยใช่ไหม
ลองเทคลองฟูเลยเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วฝั่งพี่ยินล่ะ
ก็เป็นมุมกล้องที่ละเอียด
ใช่
จริงๆครับจริงๆ
ครับ
ละเอียดจนนิ้วแตกเลยดีกว่าแต่ยังไม่ถึงซีนนั้น
ยังไงวะ
ขอเก็บไว้ก่อน
อ๋อ
อ๋อโอเค
เออ
มัน spoil ของ
อ๋อ
spoil ของตัวเอง
ได้อ๋อ
อ๋อ
ดีได้เหมือนกัน
โอเค
นันโดนต้องใจเย็นๆนะคะนันโดนต้องใจเย็น
ไอบอลนิ้วแตก ไอบอลนิ้วแตก ผมก็
ครับ
เล็บแตกไปเลยนะ
ถ้าพูดถึง EP 1แล้วก็ มันมีอะไรวะ
ตอนถ่ายทำสนุกอะไรเนี่ย
มันสนุก
เฮ้ยตีเล่นบาสไง
มันสนุกจริงๆนี่รู้สึกว่าเวลาเข้ากันเป็นทีมอ่ะมันจะสนุกมากๆแต่คือแบบ กูลำบากใจมาก จริงๆเข้ากับทีมกูลำบากใจมาก
เฮ้ย แล้วคือ
คือเนี่ยคืออย่างพวกมึงอ่ะมึงจะรับบทความเป็นตัวเองได้
อ่า
แต่อย่างกูอ่ะมันต้องมีความแบบคีบคูล
คำครูคำขรึม
อ่า
คืออย่างที่ทุกมันถูกสร้างมาให้ตัวละครมันคูลแบบมองอย่างมุมไหนมันต้องเท่อย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เวลาเจอไอ้ปัดเล่นอ่ะมันรู้สึกว่าแบบ ต้องด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งจำได้
มันมีความแบบอยากเข้าไปแบบตลกด้วยแต่ว่าเราตลกด้วยไม่ได้มากก็มีความทรมาน
อืม
ทรมานนะ
แล้วเป็นทุก
จริงๆวะอยาก spoil ไอ้ฉากนั้นน่ะ
เรื่องนะ
คือ อันนั้นคือมึงพยายามแล้วใช่ไหมหยินกูถามก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนกูไปก่อน
มีคนถามว่า
ถ้าเห็นเบื้องหลังปากหยินจะแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ปล่อย มันจะหลับแล้ว
อ๋อก็ใช่แหละ <laughs> ง่วง
อ่ะมีว่าชอบแบบเบื้องหลังอะไรยังไงไหนลองพูดสักหน่อย
อ่าฮะยังไง
โอ้โหแล้วคือตอบกันไปหมดแล้ว
โอ้ยมันเหลืออยู่เยอะแยะโอ้เหลือเยอะ
โอ้ยเหลือเยอะเลย
อาหารก็อร่อยนะ
อาหารกองก็อร่อย
อ้าว
ชอบทีม production แล้วกันครับผม
อ่า
เพราะว่าเขาแบบดูแลเราดีมากอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
สวัสดิการ
สวัสดิการดีมากมีแบบขนมนมเนยแบบทุกครั้งที่ไปอะไรเงี้ยไปก็
นันทโกระ โอระ
เยอะเลยเยอะเลย
ยาระยาระ
ก็คือที่ไปคือไปกิน
ใช่
ใช่ครับผม
คือเหมือนไปกินฟรีได้เลยอะไรเงี้ยก็ดีครับผม
ปางโกะ
เป็นคำตอบที่น่าสน
ปางโกะตอนเช้า
ต่อคำถามต่อไปเลยครับผม แต่ละคนก็คือตาจะปิดแล้วฮ่า
ไอ้ฝั่งนู้นยิ่งนิ่งทำไม
โอ้ยเอาพูดฝั่งนู้นพูดบ้างนี้
ไอ้ฝั่งนู้นพูดดิ
เดี๋ยวเสียงมันแทรกเดี๋ยวเสียงมันแทรก
แรก
อัดพูดแล้วเขาบอก
เออพูดดิ
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะครับ
โยงไปปิดซะเร็ว
รอนานมาก
แน่
เมื่อพูดอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยก็แสดงว่า
ไอตอนนี้
คงต้องลากันแล้วแหละ
ไอตัว
ไอ้เหี้ยการทิ้งตัวอย่างเดียวเลย
เอาไหมในเมื่อคุณ ต้องการจะอาบน้ำนอนกันแล้วใช่ไหม
อ่ะก่อนลากันก็อย่าง
เอ๊ะ
เราก็ได้ ขอบคุณแฟนคลับไปแล้ว แต่ว่ามันยังมีแบบว่าที่แบบว่าที่ส่งมา support ก็ขอบคุณ ที่ส่งมา gift support วันนี้
อ๋อวันนี้ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ใครที่
มีเยอะมาก
พลาดดูตอน 4 ทุ่มไปนะครับก็สามารถ
สามารถดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้นะครับนั่นก็คือกดรีดูย้อนหลังนะมันก็จะพูดถอยหลังนิดนึง ใครสำหรับใครอยากดูย้อนหลังก็ไปดูอย่างนั้นเอานะครับกดรีแบบย้อนหลัง ให้ดูแบบ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะที่ส่ง
จะไป
เทเน็ตไปแบบนึง
กันเข้ามา
แต่ก่อนที่จะไปแล้วก็
แล้วก็
สักนิดเหรอ
คือต้องบอกก่อนเลยว่า ต้องบอกว่ายังไงนะฮะ
โอ้โหโยนมาตั้งดีเลยกูก็ นี่ต้องมีการแบบว่าแอบกระซิบใช้คำว่าแอบกระซิบ
แอบกระซิบเลยดีกว่า
คือบอกว่าแบบ ทางเบื้องหลังบอกว่าถ้าเกิด feedback มันดีมากๆอะไรเงี้ยแบบมีความ feedback ดี
อ่า
ก็จะมี
มีความสับ
อาจจะมีความแอบเซอร์ไพรส์บางๆ
อ่า
ฮะ
บางๆเลย
มันหนึ่งเซอร์ไพรส์มันหนึ่งอะไรวะ
เซอร์ไพรส์เลย
อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดบางอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าสมมติว่า feedback มันดีมากอะไรเงี้ย
อย่าบอกล่ะ จะมีเหรอ
มีอะไรวะ
ไม่รู้
จะมีอะไร
หรือว่ารู้
จะมีเหรอ
เอาเป็นว่า นอน
จะมีจริงๆเหรอ
นอนเถอะ
จะมี EP 2อะไร
อย่าลืมติดตาม
ไม่
EP 2นะครับอีกอาทิตย์หน้านะครับผมบอกเลยว่าน้องผมบอลดล
เกิด
มาแน่นอน
ถูก
มาแน่ EP 2 EP นี้เขาอาจจะไม่มาแต่ EP 2เขามาแน่นอน
คือมาออกใน
เฮ้ย แล้วก็
EP
มันดูไลฟ์แบบนี้แหละแล้วก็มาบ่นอย่างเงี้ย
นั่งคำนวณเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ 1.67%
นั่นแหละครับ
ประมาณนี้ แล้วก็
ครับ
แล้ววันนี้ก็
ขอบคุณ
ง่วงนอนกัน
ทุกคนเนี่ยหมายถึงเรา6คน
ใช่
ไม่ใช่ทุกคนทางบ้านหรอก เพราะฉะนั้น ไปฮะ
ไปฮะเจอกันนะ
ครับ
อาทิตย์หน้า
ทางนี้ไม่ขอทาง
มาเจอกันครับ
เจอกันที่หน้าเอาใหม่
เจอกันครับผม ต้องมาอีกแล้วที่หน้า
บ๊ายบาย นั่นนะสิ นั่นเด้อคน
นั่นเด้
นั้นเด้
นั่นเด้
โอ้
นั่นเด้
บ๊ายบาย
ไปไปไหนก็ไปไป สามคนนั้นน่ะ